โอ้ตอนนี้ผมมาเจอห่วงกลครับ นี่ครับ วิธีเล่นนะครับเขาก็ให้แก้ออกมาฮะ ซึ่งก็จะยากมากเลยฮะ มันจะมี3 step ครับ คือ beginner ครับ แล้วก็ intermediate ก็คือปานกลางนะครับ แล้วก็ advanced คือยากสุดนะครับ นี่ครับ มีหลากหลายแบบมากเลยครับ เลือกซื้อดีกว่าครับ น่าสนใจมากเลยครับ ซื้อดี ถูกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าซื้อในไดโซะครับ แค่60 บาทเอง เพราะว่าเขาทำจากโลหะทั้งหมดนะครับ แกะถุงออกมาแล้วนะครับ ผมจะเจอเป็นห่วงอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นระดับ easy นะครับ มาลองแกะกันดูดีกว่า นี่ทำไงเนาะ ทำยังไงเนาะ อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ ครับ ไม่รู้เลยครับ แล้ว โอ้ ทางนี้ก็ไม่ได้นะครับเนี่ย
ได้ไหมครับ
ยังไม่ได้เลยครับ วันนี้คงจะทำไม่ได้แล้วครับ
เอา
เพราะเย็นมากแล้วครับ
ทำได้สิ
เย็นมากแล้วครับเสร็จแล้วก็ตัดไปเป็นแบบ30 นาทีต่อมา โอ้ ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ค่ะแยกออกมาได้แล้ว
เฮ้ย ออกได้ไงบอกหน่อยสิ
ไม่บอกครับ ก็เห็นวิธีอยู่แล้วนี่ครับ นี่ ก็ถ้าเกิดอยากเล่นอีกรอบนะครับ ก็ใส่กลับคืนไปอย่างนี้ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ปิดครับ นี่ฮะกลับมาเป็นอย่างนี้แล้วฮะ
อ่าเราออกอ่ะ
เอาออกก็บิดอย่างนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ออกมาเลยฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องมาเล่นมาลองกับน้องต้นไผ่ด้วยนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนี้ ว่าจะให้ผมไปลองไปเล่นที่ไหนอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe ช่องมาเล่นมาลองกับน้องต้นไผ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย